ซื้อมาแถวเนี้ย ยี่สิบบาทถูกมากนะคะคุณไม่ต้องไปคุณไม่ต้องไปผสมแป้งเองนะไปซื้อขนมปังสำเร็จมามันมันง่ายมันสะดวกกว่านะ และทีนี้กุ้งจะมาตัดเป็นสามท่อนเลยนะคะสามท่อนนะคะสามท่อนใหญ่ๆแบบนี้เลย เอาให้มันพอดีพอดีกันนะคะท่านผู้ชมนะคะ ประมาณนี้เอากะด้วยสายตาน่าจะพอดีกันไหมเนี่ย ประมาณนี้เลยนะคะเราจะหั่นแบบนี้ไปเลยนะคะ ถ้าใช้ใบเลื่อยหั่นมันจะง่ายเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ เนี่ยเราก็จะมาตัดอันนี้ออกค่ะเราก็จะมาตัดขอบเขาออกนิดนึงนะคะเราจะได้ทาเนยกันเนาะ กุ้งจะตัดขอบเขาออกนิดนึงนะคะแบบนี้ ไม่ต้องตัดออกมากก็ได้นะคะเอาแค่บางๆนะคะเดี๋ยวขนมปังจะชิ้นเล็กแล้วคุณเราก็จะแบ่งขนมปังเป็นสี่ท่อน แบบนี้เลยนะคะเห็นชัดไหมเอ่ยชัดไม่ชัดบอกนะจ๊ะ แบบนี้นะคะ ผ่าครึ่ง เนี่ยขนมปังหนึ่งแถวนะคะยี่สิบบาทแล้วเราเอามาทำแบบเนี้ยได้ตั้งสิบสองชิ้นได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอะนะคะได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแบบอื้อหือกำไรเน้นๆขายชิ้นละสิบบาทขายไม้ละสิบบาทนะคะแล้วเมื่อวานกุ้งไปซื้อไม้แบบนี้มาไม้เนี้ย อันนี้ไม้นี้คุณจะใช้ไม้อะไรก็ได้ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะเพราะว่ายังไงเขาก็เอาไปทิ้งแต่อันนี้มันก็แบบมีมีที่จับนิดนึงดูสวยนิดนึงนะคะ จับนะคะคุณก็เสียบแบบนี้ แค่นี้เดี๋ยวเราเอาไปปิ้งกัน แล้วก็มีเนยแต่วันนี้กุ้งใช้เนยสดนะคะกุ้งใช้เนยสดออคิดนะคะออคิดชนิดเค็มนะคะแต่แต่โดยปกติแล้วอ่ะไม่มีใครถ้าคุณทำขายไม่มีใครมาใช้เนยสดเพราะว่าราคามันสูงเนาะ คุณอาจจะใช้มาการีนยี่ห้อเซ็ตก็ได้เพราะว่ามันกลิ่นมันกลิ่นหอมคล้ายๆเนยสดนะ แต่ว่ากิโลนึงประมาณเจ็ดสิบบาทแต่เนยสดเนี่ยกิโลนึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แล้วแต่เกรดนะคะแต่กุ้งใช้เกรดที่ดีสีอ่าเกรดสีม่วงเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำขายเราทำกินเองแต่ที่กุ้งทำขายเด็กเด็กนักเรียนสมัยก่อนกุ้งก็ใช้เนยสดนะแต่ว่ากุ้งทำขนมปังเองนะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทาเดี๋ยวเรามาทาเนยกันเลยนะคะแล้วเรามาทาเนยกันอันนี้เราเสียบไม้ไปก่อนนะได้สี่ไม้นะคะ แค่นี้ นมเนยเอาเนย มาทาให้ทั่วนะคะให้ทั่วแล้วเราจะเอาไปปิ้งกันนะคะอันนี้เนยอันนี้เนยถ้าคุณถ้าคุณเป็นมาการีนคุณก็เอาออกมาแล้วทาได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเนยสดเนาะเนยสดมันต้องแช่เย็นแล้วกุ้งต้องออกเอาออกมาไว้ที่อุณหภูมิห้องสักพักนะคะเขาจะได้นิ่มตัวมันจะได้ทาง่ายๆอย่างนี้เนาะมันจะได้ทาง่าย แบบนี้เลยค่ะเรากินเองเราก็ทาฉ่ำๆไปค่ะ แต่ถ้าคุณทำขายทาฉ่ำๆได้นะแต่ว่าคุณก็ใช้มาการีนเอาแล้วกันเนาะ แบบนี้นะคะจะเราจะทาไปทั้งสี่ด้านเลยเนาะ ปิ้งให้เหลืองแค่นั้นเองนะคะปิ้งให้เหลือง อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปปิ้งกันเลยนะคะ อันนี้เสร็จแล้วแค่นี้แค่นี้เองนะคะเดี๋ยวกุ้งจะไปปิ้งเลยนะ
เพราะว่ากุ้งจุดเตาไว้ เดี๋ยวทาเนยเสร็จก่อนเดี๋ยวกุ้งจะให้เห็นเตานะคะ กุ้งก็ใช้เตาไฟฟ้าง่ายๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ง่ายมากอะพอปิ้งเสร็จให้เหลืองเสร็จปุ๊บเหลืองเป็นสีทองเสร็จปุ๊บเราก็วายเห็นไหม ควันขโมง เดี๋ยวกุ้งเบาไฟก่อนนะ ถ้าให้เป็นแบบสีเหลืองทองเสร็จปุ๊บเราก็เอามาคลุกน้ำตาลนะคะ เราก็เอามาคลุกน้ำตาลและนมนะคะโรยนมนะคะ ทามากทาน้อยตามใจชอบนะคะ ปิ้งให้เขาเหลือง นี่กุ้งทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าปิด
เตรียมอันนี้มาด้วยน้ำตาลนะคะเวลาเขาปิ้งเสร็จแล้วเราจะเอามาคลุกแล้วก็มีนมนะคะนม หนึ่งดูไฟเอานะคะว่าเตาลักษณะเตาของคุณแบบไฟแรงไฟอะไรแบบไฟแรงหรือไฟอ่อนคุณก็ดูเอาค่อยๆกลับนะ เนี่ยเขาจะฉ่ำๆเห็นไหมยังไม่เหลืองดีนะคะก็ปิ้งให้เขาเหลืองนิดนึงนะคะ เป็นเมนูที่แบบ ทำกินก็อร่อยทำขายก็กำไรดีอะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็มาทำแบบว่าหน้าตาให้มันแบบดูดีน่ารักน่ารักเก๋ไก๋เนาะแค่นั้นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวปล่อยให้เขาให้เขาเหลืองนะคะมันจะได้สีสวยๆนะคะมันจะมีถาด เขาเรียกว่าอะไรถาดที่ใส่ขนมปังอะ ถาดถาดกระดาษอะนะคะเราเราเขาเขามีขายเป็นร้อย แล้วเราก็เอามาขัดกันให้เป็นถาดถาดเขาจะลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะ ก็ยังไงก็กำไรดีอะยังไงก็กำไรมหาศาล สอนไปอ่ะเป็นขนมปังปิ้งคาราเมลเนาะ แล้วถ้าใครอยากได้สูตรคาราเมลเดี๋ยวกุ้งจะเอาพอสอนเสร็จนะคะเดี๋ยวกุ้งจะเอาลิงก์ที่ทำคาราเมลอะค่ะ มาแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าอันนั้นโคตรอร่อยโคตรอร่อยมาก อร่อยจริงๆอะ อันนี้คือไม่มีสูตรนะคะไม่มีสูตรก็แค่มีเนยทาเนยทานมทาขนมปังจะชอบมากชอบอ่าจะชอบมากชอบน้อยก็ทาเอานะคะชิมเอาแต่คาราเมลมีสูตรนะคะเดี๋ยวจะเอาลิงก์มาแปะให้เป็นเป็นสูตรที่การันตีความอร่อยกุ้งคิดเองนะคะกุ้งคิดเองอร่อยมาก ที่เคยสอนไปหลายครั้งแล้วแหละเนาะ เราต้องเอามาคลุกน้ำตาลตอนที่เขาร้อนๆเลยนะคะเขาจะได้ติดดีนะคะหรือถ้าใครไม่ชอบคลุกน้ำตาลก็เอานมนมข้นหวานโรยโรยได้เลยนะคะ สำคัญนิดนึงนะคะกุ้งเปิดคอร์สออนไลน์คอร์สใหม่นะคะสอนทำลอดช่องลอดช่องไทยใบเตยนะคะแบบว่าสู้เจ้าดังได้เลยนะคะการันตีความอร่อยนะจ๊ะคิดค้นแบบว่าไปเรียนกับคุณยายนะแล้วเราก็เอามาปรับสูตรเองกว่าจะได้สูตรที่ลงตัวได้เส้นที่นุ่มหนึบเหนียวเป็นสูตรแบบว่าแล้วพอเอามากินกับกะทิอ่ะแล้วมันจะลงตัวมากมันอร่อยมาก กุ้งเปิดที่คอร์สอู้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะการันตีความอร่อยเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะจ๊ะ สอบถามกันได้ตลอด อาจจะได้แล้วนะ ถ้าใคร อ๋อ จะบอกว่านักเรียนเก่านะคะสำหรับนักเรียนเก่าที่เคยเรียนทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนกับกุ้งนะคะ ก็ให้ราคาหลังไมค์นะคะ ให้ราคาพิเศษนะจ๊ะสำหรับนักเรียนเก่า คนที่เคยเรียนทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนกับกุ้งก็ถ้าใครอยากเรียนนะคะ ก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกัน อันนี้ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวกุ้งจะแบบว่าเอาไปเกาเอาไปคลุกน้ำตาลแล้วนะ เอาไปคลุกน้ำตาลแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะคะ คลุกให้ให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เอามัวคุยเดี๋ยวไหม โอ้พระเจ้าค่ะ คนที่เคย คนที่อยากเรียนนะคะ สามคอร์สนะคะ พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนบราวนี่ แล้วก็ลอดช่องไทยใบเตย ถ้าอยากเรียนทั้งสามคอร์สกุ้งให้ไปเลย สองพัน บาทนะคะ ก็เหลือประมาณคอร์สละเจ็ดร้อยนะ ถูกมาก แล้วก็คุ้มค่า คนที่เคยเรียนพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนเขาจะรู้เลยว่าสูตรกุ้งที่เอามาสอนการันตีความอร่อย อร่อยจริงๆนะคะ อร่อยจริงๆและทำง่าย <gasps> นี่ได้แล้วเนาะ ได้แล้วเนาะ นี่ เห็นไหม น่ากินไหม คลุกไปเลยนะคะ เขาจะได้ เนี่ยแค่นี้เอง โอ้เดี๋ยวกุ้งปิดเตาก่อนนะ ได้แล้ว เดี๋ยวไม่ทัน ปิดเตาก่อนนะ ควันขโมงเลยอะ อ่ะ แบบนี้นะคะ แล้วกุ้งก็เอา พอแบบนี้แล้วใช่ไหม เราก็จะมาใส่นมกันเลยค่ะ เราก็จะมาราดนมใส่กันไป อุ้ยพระเจ้า แบบนี้นะคะ จะมากจะน้อยก็ตามใจชอบเลยนะคะ จะมากจะน้อยราดกันไปค่ะ แค่นี้เองนะคะ วันนี้ไม่มีสูตรนะคะ ไม่มีสูตรและไม่ชิมให้ดูด้วย เพราะว่ามัน <laughs> มันคำใหญ่มากนะคะ คุณลองเอาไปทำดู นะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ง่ายเนาะ ง่ายและคุณเป็นกำไรดีนะคะ ที่เอามาสอนคืออยากให้คุณเอาไปทำขายนะคะ ก็ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกแชร์ ถ้าชอบช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจก็ให้กันด้วยนะคะ อืม ลองเอาไปทำดูนะคะ เมนูนี้ง่ายมากนะจ๊ะ วันนี้ไม่ชิมให้ดูนะ มาสั้นๆไปแล้วค่ะ พรุ่งนี้